กลับมาติดตามรับชมรายการข่าวเด่นประเด็นดังในช่วงต่อไปครับท่านผู้ชมครับ ท่าน อธิบดีกรมการปกครองนะครับนาย แมนรัตน์ รัตนสุคนนะครับ เขาก็มีคำสั่ง ให้นายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครอง หรือสกปคพร้อมด้วยกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษ ของกรมการปกครองและฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่เนี่ยนำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นโกดังและร้านค้าขายบุหรี่สุรา ที่ผิดกฎหมายที่อำเภอหาดใหญ่ และฝ่ายปกครองอำเภอหาดใหญ่นำหมายค้นของศาลจังหวัดสงขลาเข้าตรวจค้นโกดังและร้านค้าบุหรี่ สุราที่ผิดกฎหมาย ในท้องที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจำนวน3แห่งเป็นที่มาของการปฏิบัติการนำกำลังเข้าตรวจค้นในครั้งนี้เนี่ย สืบเนื่องมาจากกรมการปกครองได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ว่า มีร้านบุหรี่ และสุราเนี่ยที่ผิดกฎหมาย ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเนี่ยเคยนำกำลังเข้าไปจับเมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2566 ที่ผ่านมาและได้ของกลางเป็นจำนวนมาก แต่ตอนนี้กลับมาเปิดขายใหม่ครับโดยย้ายร้าน ห่างจากที่เดิมเนี่ยไม่ถึง100 เมตรแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยด้านนาย รณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผอ.ศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายฝ่ายปกครอง สำนักงานสอบสวนและนิติกรกรมการปกครองกล่าวว่าประเทศไทยเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากจากปัญหาของการลักลอบนำเข้าของหนีภาษีและนำมาขายในประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่าปีละ 7,000 ล้าน นะครับทั้งนี้เนี่ยพบบัญชีรายรับของทางร้านมีรายได้ถึงเดือนละเกือบ10 ล้านบาทและยังพบบัญชีส่วยของเจ้าหน้าที่รัฐหลายหน่วยงาน ซึ่งพนักงานฝ่ายปกครองชุดจับกุมก็จะได้ประสานงานไปที่สำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินของร้านค้าร้านนี้ นะครับ และหากว่ามีเจ้าหน้าที่ท่านใดเนี่ยพบว่ามีการกระทำความผิดจะได้ร่วมกับทางจังหวัดสงขลาเนี่ยกวาดล้างจับกุมดำเนินคดีให้ถึงที่สุดและหากพบเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด จะได้แจ้งให้หน่วยงานดำเนินการสอบสวนทางวินัยและทางกฎหมายด้วยอันนี้ ชุดปฏิบัติการ พิเศษของกรมการปกครองเนี่ยเขาก็ไปจับ บุหรี่สุราเถื่อนเนี่ยที่ผิดกฎหมายเนี่ยที่หาดใหญ่ นะครับแล้วคราวนี้ก็ไปพบบัญชีของ เป็นบัญชี จ่าย ส่วยให้กับเจ้าหน้าที่บาง หน่วยงาน นะครับเขาก็บอกจะดำเนินคดีนะอันนี้นะฮะ
บ้านบ้าน ทีว